ยินดีต้อนรับคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎรด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนบ้านตองกาย ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์สองสามศูนย์ จัดตั้งเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีนายชื่นภูสวัสดิ์เป็นประธาน นายมนูยอดบางเต็ง เป็นสารวัตรศึกษา ปีแรกเปิดการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีนักเรียนจำนวน หกสิบหก คน โดยมีนายอินทร์ กฤษณาเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม และระดับประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป หก โดยมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบสาม คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบห้า คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบ คน ผู้บริหารนายธีรวิทย์เตปา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษากสม สาขาวิชา วิทยาศาสตร์ศึกษาชีววิทยา ดำรงตำแหน่งในโรงเรียนนี้ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน จำนวนบุคลากรภายในโรงเรียนบ้านตองกาย ข้าราชการครู สิบ คน อัตราจ้าง เจ็ด คน นักการ หนึ่ง คน และลูกจ้าง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยแบ่งการบริหารออกเป็น สี่ ฝ่าย คือ บริหารทั่วไป บริหารวิชาการ บริหารงานบุคคล และบริหารงบประมาณครับ ปรัชญาการจัดการศึกษา คุณธรรมนำชีวิต คำขวัญโรงเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติดีมีมารยาท อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวยด้วยใจ สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ขาว วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านตองกาย จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึง พัฒนากระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมทั้งพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ และส่งเสริมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งในด้านความรู้ ทักษะชีวิตพื้นฐาน คุณธรรม จริยธรรมตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสังคม ตลอดจนปลูกฝังให้ผู้เรียนมีเจตคติ และทักษะชีวิตที่พอเพียง อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และศิลปวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น มีความภูมิใจในความเป็นไทย ภายใต้บริบทของสถานศึกษาที่ปลอดภัย และตอบสนองนโยบายต้นสังกัด บริหารภายใต้ยุทธศาสตร์ของโรงเรียนบ้านตองกาย สี่ ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึง สอง พัฒนากระบวนการบริหาร และการจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา สาม พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการดำเนินงานโครงการพิเศษตามนโยบายของโรงเรียนและหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหารมีหลักการบริหารสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครู และนักเรียน โดยใช้หลักการบริหารโรงเรียนแบบ เอส บี เอ็ม และอาศัยหลักการมีส่วนร่วมของเดมมิง เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีวิธีการทำให้บรรลุผลดังนี้ หนึ่ง ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย ขั้นที่ หนึ่ง ร่วมคิด ศึกษาบริบท รับรู้สภาพของปัญหา ขั้นที่ สอง ร่วมวางแผน วิเคราะห์ปัญหา และความต้องการในการพัฒนาโรงเรียน ขั้นที่ สาม ร่วมปฏิบัติ พิจารณาทางเลือกในการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม ขั้นที่ สี่ ร่วมประเมินผล โดยการใช้กระบวนการตรวจสอบทบทวนแบบ พี แอล ซี และขั้นที่ ห้า ร่วมชื่นชมขยายผลและเผยแพร่ผลงาน สอง หลักการเดมมิง หรือ พี ดี ซี เอ จากผลการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียน ครู และนักเรียน มีผลการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ระดับสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของนักเรียนที่มีเกรดเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทย รวมความสามารถทั้งสองด้าน ระดับโรงเรียน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง และระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดศูนย์ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ร้อยละของนักเรียนที่มีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และการเขียน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม คน ผลการประเมิน ระดับดีขึ้นไป หนึ่งร้อยสอง คน ซึ่งอยู่ในระดับผ่าน หนึ่ง คน ระดับดี เก้าสิบหก คน และระดับดีเยี่ยม หก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ร้อยละของนักเรียนที่มีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผ่านทุกคน จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นจะพบว่าในภาพรวมผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญ การอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียน ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ครูมีการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งครูผู้สอนได้มีการสร้างสื่อการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการสอนทั้งในรูปแบบของออนไลน์และออนดีมานด์ ตลอดจนพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องสำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างเหมาะสม ด้านการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น สวยงาม ตลอดจนมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องครบถ้วนในแหล่งเรียนรู้นั้น จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ทั้งต่อโรงเรียน ผู้เรียน และบุคลากรภายในโรงเรียนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ไม่ถูกร้องเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนผู้ปกครองและชุมชน รวมทั้งได้รับรางวัลหลายประเภท สอง การบริหารงานบุคคล บริหารงานวิชาการ บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักการการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ดังนี้ การบริหารงานด้านบุคคล ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยอมรับในตัวผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ ทำให้โรงเรียนบ้านตองกายได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ เชิดชูโรงเรียน ต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ประเภท เจ็ด มาตรการ ตามโครงการสร้างและพัฒนาการดำเนินการบวรปลอดบุหรี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และนางอรวรรณ ธนามี ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครูครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ การบริหารงานด้านวิชาการ ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนักเรียนทีมโรงเรียนบ้านตองกาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประถมศึกษาการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะประเภททีมโรงเรียน ระดับภาคคณะสงฆ์ภาคเจ็ด และโรงเรียนบ้านตองกายได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ระดับดีเยี่ยม การบริหารงานด้านงบประมาณ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ได้รับการยกย่องชื่นชม จากฝ่ายงานตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่ ในด้านความถูกต้อง เป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนต่างๆได้ การบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จัดภารกิจต่างๆได้ครอบคลุม และได้รางวัล สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่สามติดต่อกัน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาม การส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง มีเทคนิคการสอนสามารถสร้างสื่อดิจิทัล และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้ สี่ การบริหารกิจการนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีผลงานที่เป็นแบบอย่างดังนี้ โรงเรียนบ้านตองกาย ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ระดับดีเยี่ยม และโรงเรียนบ้านตองกาย ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธระดับเพชร ตามโครงการโรงเรียนวิถีพุทธในสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ นอกจากนั้น โรงเรียนยังได้รับรางวัลอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารดังนี้ เครือข่ายโรงเรียนไทยฟันดี ระดับดีมาก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รวมศิลป์แผ่นดินสยาม
ยอ พระขวัญ นบ อภิวัน วาน ไหว ขวัญสามสิบสองขวัญ จุงมายืนเตอ แด่ องค์ ตั้นเจ้า เฮา กา จุงพระชน พระวสา ลอยสาวขวบเข้า ยืนนานเตอ มวลมาลาดอกไม้มงคลตกแต่งยินยนทูลพระขวัญตั้นเจ้า ยอ ถวายเหนือหัวเหนือเกาแทบเบื้องบาทเจ้าราชกุมารี โยงยื่นยกตกแต่งบายสีแด่ตนองค์ดีปารมีใหญ่กว้างพระวิสิตศิลปินเอกอ้างพระผู้สร้างนำต่างวิถี